มีความสุนทรี ประเทศที่มีความสุนทรีเนี่ย คน จะทำเกษตรเก่ง อิตาลีทำเกษตรนะ เลี้ยงควาย เลี้ยงสัตว์ นะปลูกพืชปลูกผัก อิตาลี อ้าวลุงเอกพูดมาทั้งหมดเนี่ย อิตาลี คล้ายกับคนไทยไหม
คล้าย คล้ายค่ะ
ไม่มีระเบียบวินัยคล้ายไหม
ไม่ค่ะอาจารย์
ไม่คล้ายเหรอ คนไทยมีระเบียบวินัยไหมอ้าวถามหน่อย
ไม่มี มีบาง
ค่ะ
มีบ้างบางคนค่ะ
อ้าวลุงเอกถามเลยในเนี้ย303คนเนี่ย
มีค่ะมี
เวลาเจอไฟเหลืองทำไงเจอไฟเหลือง
รีบไปค่ะ
เตรียมจอดค่ะ
เหยียบคันเร่งฮะ
ความจริงต้องชะลอรถค่ะแต่ว่า
เหยียบคันเร่งครับผม
ลุงเอกฟังเลยนะ ใครที่เจอไฟเหลืองแล้ว เตรียมหยุดรถนะ ให้ไปที่โรงพยาบาลประสาทไปเช็คประสาทตัวเอง แสดงว่าประสาทผิดปกติ เพราะคนไทยส่วนใหญ่เขารู้กันว่าพอไฟเหลืองทำไง
รีบ
เหยียบ
รีบค่ะต้องรีบให้ทันค่ะ
คนไทยมีวิสัยทัศน์รู้ว่าเดี๋ยวมันจะไฟแดงต้องรีบเหยียบคันเร่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหม เพราะนั้นนี่คือความไม่มีระเบียบวินัย
อืม
มีใครไหม ขับรถตามเลน ขับรถตามเลนตัวเองเสมอไม่เคยออกนอกเลนเลยมีไหม ถ้าเมื่อมีลุงเอกให้ไปเช็คประสาทเช่นเดียวกัน เพราะคนไทยเนี่ย ถ้าเมื่อขวาว่างเนี่ยไปแล้ว ซ้ายว่างเนี่ยไปแล้ว คนไทยไม่นั่นหรอกคนไทยเป็นคนไม่มีวินัยฮะให้รู้ไว้นะ วันนั้นงานที่เด็กๆเขา ต้องแย่งเอาใจอะไรเนี่ยให้รู้เลยนั่นเป็นธรรมชาติเด็กไทย คือเมื่อไม่มีความวินัย แต่เขามีความสุนทรีนะ คนสุนทรีทำเกษตรเก่ง เหมือนคนไทยเนี่ย มีสุนทรีทำเกษตรเก่ง อิตาลีก็เป็นเซ็กซี่เขาเยอะ เดี๋ยวลุงเอกเลยว่าคนไทยนั้นเป็นอะไร เซ็กซี่มัน soft skill เลยนะ soft skill ที่ AI แทนไม่ได้หมดเลย แทนไม่ได้หมดเลยคนอิตาลีเนี่ย คนไทยก็เช่นเดียวกันนะ คนไทยมีอาชีพอะไรที่ ดังไปทั่วโลก ตอบมาให้ชื่นใจหน่อยเลย
นวดแผนไทยครับอาจารย์
นวด
นวดแผนไทย
ครับผม
เห็นไหมนวด ของไทยเนี่ย เวลานวดเนี่ยนวดที่ไหนก่อน เริ่มนวดจากไหน
ที่เท้าก่อนครับอาจารย์
เริ่มนวดจากเท้าก่อนบีบเท้า แล้วน้อยๆให้ไป สุดท้ายไปนวดที่ไหนฮะ
ศีรษะ
ที่หัว
นวดที่ศีรษะที่
ศีรษะ
ทำไมมันแปลกงั้นล่ะ ในเมื่อคนไทยถือหัว เห็นไหม นี่เป็นความสุนทรีเลยนะ นวดเท้าก่อน แล้วค่อยไปนวดที่หัว ไม่ใช่หรอก ที่เท้านี่มีเส้นประสาททั้งหมดในร่างกาย อยู่ที่เท้า นะ คนไทยนี่มีภูมิปัญญาเนี่ยมานานแล้ว เห็นไหมที่วัดโพเนี่ย มีฤาษีดัดนนท์ นั่นคือนวดแผนไทย ในอดีตมีมานานแล้ว เมื่อไม่นานมานี้ ญี่ปุ่นเอาไปขึ้นเป็นลิขสิทธิ์ของญี่ปุ่น ฤาษีดัดนนท์ คนไทยไม่รู้นั่งทำอะไรอยู่ นะ อ้าว นอกจากนวดแล้วมีอะไรอีกฮะ อาชีพที่ดังๆคนไทย
มวยไทยครับอาจารย์
มวยไทย มวยไทยเป็นหนึ่งเดียวไม่มีในโลก
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เป็นเจ้าหนึ่งเดียวเลย มีอะไรอีกฮะ
ทำนา
การสักลายไหมคะ
นา
อาหารค่ะ
สักลาย
อาหารค่ะ
อาหาร หัตถกรรมทั้งหมดหัตถกรรม ทั้งหมดเนี่ย ใช้สุนทรี ใช้ soft skill ทั้งหมด อีกอันที่เราไม่ได้พูดนะ แฟชั่น คนไทยเก่งไหม
คนไทยเก่งค่ะ
เก่งนะฮะ
เก่งค่ะ
อย่างนี้นะ
ศิลปวัฒนธรรมด้วยครับอาจารย์
ศิลปะวัฒนธรรม ทั้งหมดเนี่ย เป็นความสุนทรีเป็น soft skill ทั้งหมดเลย
คนไทยยิ้มง่ายค่ะไหว้สวย
ยิ้มง่าย service mind นะ ที่ แฟชั่นนะ ที่ไหนมีขายแฟชั่นไทยมาก มากที่สุด ที่ไหนฮะ ที่ไหน ใครเคยไปเดินประตูน้ำมั่งมีไหม ประตูน้ำเยอะไหมฮะ
ประตูน้ำใบหยก
ไม่ยก
ค่ะ
มาในน้ำ
แพลทินัม
พาหุรัดค่ะ
มี แฟชั่นเยอะมาก
สวนจตุจักรค่ะ
จตุจักรค่ะ
หัวจะรู้จัก เขาบอกว่าแถวประตูน้ำเนี่ย วันพุธอย่าผ่านไปแถวประตูน้ำวันพุธ ทำไมวันพุธมันเกิดอะไรขึ้นนะ ทราบไหม วันพุธ ในโอสยามเลยนะ วันพุธ วันพุธอย่าไปแถวประตูน้ำรถมันจะติดมาก รถติดมากเพราะอะไรฮะ ทำไมติดเฉพาะวันพุธอ่ะ ใครตอบได้ฮะ นี่แสดงไม่ค่อยได้เดินประตูน้ำนะ
ลดราคา
ตลาดเปิดไหมคะอาจารย์
อะไรนะฮะ
ตลาดเปิดไหมคะ
วันพุธเป็นวันเปลี่ยน รูปแบบแฟชั่น
อ๋อ
เพราะนั้น คนจะไม่แย่งกันซื้อ เปลี่ยนรูปแบบแฟชั่น แล้วไม่ใช่คนไทยนะคนมาทั้งโลกนะทั้งโลก ที่ไม่เด็กไอ้ไม่หยกไม่รู้เลย ชาวต่างชาติ ผิวนำเนี่ยเต็มไปหมดทั้งโลก อ้าว มาแล้ว คนไทย อะไรเข้าเยอะฮะ ใครตอบ แม้ตอบได้นะให้รางวัลนะ อะไรฮะ
อะไร
ลองนะลองตอบนิดนึง
สุนทรียะ สุนทรียภาพค่ะ
สุนทรียภาพ อ้าวเฉลยเลย
อิสระค่ะอิสระ freedom
Human Touch Culture จุดแข็งคนไทยเนี่ยอยู่ที่ตัวคนนะ เห็นไหม ลุงเอกถึงบอกว่า นี่เป็น soft skill คนไทย ที่ AI ทำไม่ได้ ครูเนี่ย มันอยู่ที่ตัวครูใช่ไหมตัวคนใช่ไหม แทนไม่ได้ ศิลปิน อยู่ที่ตัวศิลปินแทนไม่ได้ Human Touch เป็นยังไง อ้าวคิดง่ายๆ อายตนะทั้งหก อายตนะทั้งหก มีอะไรบ้างฮะอายตนะทั้งหก อายตนะทั้งหกมีอะไรบ้างครับ เอาแล้วคุณครู
ตา กายค่ะ
หก
กายวาจาใจแล้วก็
การค้นหาอันดับแรก
กายวาจา
ตาหูจมูกลิ้นกายใจครับ
จมูกลิ้นกายใจ
การสัมผัสค่ะ
การสัมผัสหูด้วยนะหูด้วย รวมทั้งหมด6อย่าง อ้าวลุงเอกยกตัวอย่างให้ดู เวลาทำกับข้าวไทยอ่ะ อาหารไทยนี่ดังเป็นโลกคืออะไรฮะ
ต้มยำกุ้งค่ะ
ส้มตำค่ะ
ต้มยำกุ้งผัดไทย
ไทย
แกง มัสมั่น อะไรเงี้ยนะ
แกงเขียวหวานค่ะ
แกง
ขนมหวานค่ะ
ขนมหวานเอางี้
กุ้งเผา
กุ้งเผา ช่างหิวข้าวแล้วสินะเนี่ย ลองมาดูนะ
ผลไม้ไทยทุกชนิดค่ะ
ผลไม้ไทยเห็นไหม ทุเรียนน่ะนี่เรื่องหมด นะนี่เรื่องหมดอ้าว เวลาทำกับข้าวไทยเนี่ยลองดูนะ
เครื่องเทศ มีเครื่องเทศ
หนึ่ง เวลาจะทำกับข้าวเนี่ย คนไทยต้องมีเสียงดังใช่ไหม เอาน้ำมันใส่เอากระเทียมใส่ เอาผักใส่เสียงดัง นะ อันนี้เป็น น้ำมันที่หู แล้วก็
จมูกด้วยค่ะ
กลิ่นค่ะ
อาหาร ยังไม่ทันยกออกมา กลิ่นออกมาก่อนแล้ว
ใช่
น้ำลายไหลค่ะ
น้ำลายไหลเห็นไหม ต้นน้ำมันนี่มา อันเนี้ย ของต่างประเทศไม่มีเลยนะ เอาฮอทดอกเอาแฮมเบอร์เกอร์มาแตะอะไรไม่ต้องใช้เสียง แตะลิ้นก็ไม่ได้รู้สึกอะไร คนไทย ส้มตำเป็นไง ต้องมีเสียงสั่งเอามือค่ะ
ต้องนัวด้วยค่ะนัวนัว
นัวนัวใส่มะระอีก เพราะฉะนั้น อาหารเนี่ย มันได้ครบหมดเลย แล้วก็ ตามองเห็นอะไรอาหารรูปร่างต้องสวย เห็นไหมผัดไทยต้องมีไข่ห่อ มีกุ้งวางไว้ บางทีมีผักชีโรยหน้า คนไทยเก่งผักชีโรยหน้ามาก ทำงานก็ทำงานแบบผักชีโรยหน้า
เออ
งานนี้ต้องเปิดพรุ่งนี้วันนี้ยังไม่เสร็จเลย พอพรุ่งนี้เปิดงาน อลังงานมาก นี่คนไทยนะ คนไทย มาจาก รสสัมผัส ของคนไทยนี่แหละจุดแข็ง นะ เทวันทอดเฮาเยอะ นะ
Touch
หรือ คนไทยชอบช่วยเหลือคน คือมี service mind ช่วยเหลือคนแบบไม่ต้องการตอบแทน
ใช่
นี่คือคนไทย